ฮัลโหล สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวเนาะ หลานอยากออกไปนาอีกแล้ว หลานมาชวนไปนา เดี๋ยวจะออกไปนากับหลานมื้อนี้อีก หลานอยากถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเพราะว่าอยากมีวิวเยอะ
มื้อนี้สิแกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม ฮะ
เฮ็ดหยัง
แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดอง
ใช่
นี่เนาะ เดี๋ยวถ้าน้ำมันเดือดก่อน เฮาก็สิใส่ ถ้าน้ำมันเดือดก่อนจักหน่อย เฮาก็สิใส่ปลาลงไปแล้ว ใส่ปลาเสร็จก็สิใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วเฮาจะออกไปนา ถ้าน้ำเดือดก่อนแป๊บ ที่จริงว่ามื้อนี้สิบ่มีคลิปเด้อเนี่ย แต่ว่าหลานพามาเฮ็ด ว่าสิถ่าลงคลิปบักนาวโฮเลยเนาะ แต่ว่าคลิปบักนาวโฮมันก็สิหลายมื้อโพดนะ อีกสองมื้อสามมื้อ เพราะว่ากำลังดองอยู่ นี่เฮาก็ล้างหน่อไม้แล้วก็กรองมันก่อน
อันนี้เป็นวันเดียวกันกับที่โชว์มะนาวโฮ วันเดียวกันน่าจะบอกให้
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ เดี๋ยวไปขะแยงด้วยเด้อ
จักมีบ่บูด บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ทุ่งนาเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ทุ่งนาเลย ถึงนาแล้ว ไหนดูพูดซิ หมาชื่ออะไรบ้าง
เดี๋ยว
ตัวไหนชื่ออะไร อ้าว เร็ว
ตัวนี้ชื่อกิลี่
ตัวนั้นล่ะ
แบ็ค
จริงไหม ตามมา ไหนจะมาถ่ายอะไรเร็วๆ ไหนจะมาถ่ายอะไร ฮะ จะมาถ่ายอะไรล่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ วัวล่ะ หืม วัวมีกี่ตัว นับดูสิ เออ กี่ตัว
หก
6ตัวชื่ออะไรบ้าง
ฮะ
ยายสิ
ยายทำไร ฮะ ถั่ว
ไม่คุยกับยายล่ะ อาหารป้าจะมาได้ไหมขอเนี่ย
นี่ยัง
จำหนึ่งอาหารป้าเนี่ย
นั่นหมดเลยฮะ
อยู่นี่แหละคุยกับยายสิถ่ายยายแล้วก็คุยกับยาย
ผมยังเด็ก
จะทำกี่ต้น
ทำหลายต้นเลยเนาะ
อ้อมฝาเลยไหม
ตรงไหนมันมีค้างมันอย่างนี้ก็ปลูกมันไม่ขึ้นไม่ตาย ก็เสริมลงไปให้มันมี
มีเม็ดถั่วเก็บไว้ด้วย
นี่
นี่คือเม็ดเมล็ดถั่ว แล้วก็จะมีปุ๋ย หญ้าเริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว ตัวตาอยู่นู่นไกลมาก ไปหาตานะแป๊บ มานะเจนให้ไปถามตาด้วย ยาย ยาย จะข้ามไปหาตากัน โอ้โห โอ้โห ไปจังไฟแล้วบัดนี้ มาได้
มาไม่ต้องมา ลึก รออยู่ตรงนั้น
ตัวตาอยู่นู่นต้นกล้วยบัง เห็นปลาสามตัว โอ้โห
ปลามีปลาไหม
แถวนี้ไม่ค่อยมีปลาเยอะเลย มันไม่ค่อยมา
เดินอ้อมไปในต่ำๆ ตรงนี้มันไม่มีหรอก นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นี่นี่
นี่มันมีงูด้วยนะ
นี่นี่เร็วๆมาดู นี่ เห็นไหม ถ่ายป้าสิ วิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นไหม มาเดินมาวิ่ง ไหนกล้องไม่ดูกล้องเลย นี่
อย่า อย่า
นี่นี่
ว้าวอย่าเยอะ ชุลมุนกันจริงๆ
กับบ้านไปถูกน้องนั่นแหละ
เวลาหลายเด้อ กิน โอ้โหเด้อ
อุ้ยอันนี้ห้อยท้ายมาบานไปก่อนแล้วเนี่ย
นี่หอยวานเดียว มันเป็นอะไร
มาทางนี้ ตามมาเพื่อนนี่ เดินตามมา
ถ่ายเป็นเอปะ
นี่ตรงนี้เยอะ
ที่เราพามาดูเมื่อวานน่ะนะ เนี่ยตรงนี้เยอะ
เห็นไหมมันเห็นคนมามันวิ่งมาเลยนี่ โอ้
อันนี้เยอะสุด
เห็นคนมามันวิ่งมา ถ่ายไปถ่าย
โอ้ตัวนั้นมาไม่ทัน มันน่าจะจับง่ายนะ
เดี๋ยวมันก็มุด มันก็จะมุด ตัวโตๆมันก็จะทำ
ทำรัง
มันก็จะมุด อย่าไปทำมัน แต่
ดูโอเค กล่องดับเร็ว
เออดับช่างมัน มันถ่ายอยู่
<laughs> กล้องดับแต่ข้างหน้ามันจะถ่ายทุกตลอดเวลา
นะเดินไปทางนู้น
มันมีรอยคนมาหว่านก่อนเราอะ
ก็ยายมาหวานตอนเช้า
ไม่อยากจะเชื่อว่าทางนี้มันก็จะมา
มีไปหมดแหละมันอยู่ในน้ำ
แถบๆตรงนี้มาว่ายไม่ได้
ทำไม
มันจะมีตอไม้อยู่เดี๋ยวขามันจะไปโดนตอไม้ แบบว่าตอไม้ใหญ่
เดินดีๆระวังตก
ใหญ่มาก
นี่มันมาแล้วนี่
นี่มาอยู่นี่กัน ไม่ต้องไปนู่นเลยเห็นเขากินก็ได้ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ ตรงไปนี่คือตายเลย ผ่านมา หลายเดือนแล้ว
หมดแล้ว
ผ่านมาหลายเดือนที่เราสร้างโคก
มา จับตัวมาเร็วๆ
เดือนหรือปีไม่รู้
พอหรือยัง
ฮะ
พอหรือยัง อ่ะหันมา หันมาหาน้าเจนน้าเจนจะปิดคลิปแล้ว เห็นไหม สำหรับคลิปนี้ก็สั้นนี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หลานอยากมาถ่ายเนาะก็เลยพามา เดี๋ยวกะจักหน่อยกะสิพาหลานกลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจของคนเฮ็ดคลิปเนาะเดี๋ยวมื้อหลังสิ ออกมาเล่นหน้ากับหลานอีกสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย